งามมารยาทชาติสยาม ดังดอกไม้งาม สวย สวย ไม่สาง อยู่กลางสวน ลมโชย โหยหวนไม่มนมอง เหมือนดอกมะลิที่ปรีสะพรั่ง อยู่ใน กระถาง ลายทอง ขอ ฝากสำเนียง เสียงสนอง รับใช้ พี่น้อง ได้นะ คุณแม่ ก็มี คุณพี่ก็มา อย่าด่วน ได้นะ ฝากไว้ หนูเป็นน้องใหม่ เพิ่งมา ขอความเมตตา จากใจ ขอเสียงปรบมือให้น้องใหม่น้องกอยใจบรรจงศิลป์ด้วยนะคะ
ศิลปินด้านหน้าเวทีรับรางวัลออนไลน์ด้วยครับ
ได้เลยค่ะ
ศิลปินด้านหน้าเวทีรับออนไลน์ด้วยครับ
แถวคนนี้มีแม่ให้ชื่อว่าแม่เผย แล้วก็ยังมีเพื่อนอีกคนนึง ตอนนี้เพื่อนรับรางวัลอยู่ ขอบคุณนะคะ ชื่ออะไรจ๊ะ
แต่ว่าฉันนี่มีชื่อว่ามาลิจ้า
มาลินี่เป็นเพื่อนบ้านใหม่ของฉันเอง นี่มาลิพูดก็พูดเถอะนะ
ว่าไงจ้า
ตอนนี้แม่เผยแม่ของฉันแผ่วคนเนี้ย เขาเนี่ยกำลังมีอาการป่วยอยู่ รักษายังไงก็รักษาไม่หาย คนไหนคะ อ๋อ ทั้งสองไปเดี๋ยวรับรางวัลสักครู่นะคะ การป่วยออดๆแอดแอดรักษายังไงก็รักษาไม่หาย นี่มะลิ
ว่าไงจ้า
พอจะมีหนทางให้ช่วยแม่เผยแม่ของแพลวได้ไหม
แล้วก็ต้องไปซื้อยากินแล้วแหละไม่มีทางอื่นแล้วแหละ
ก็นั่นน่ะสิ วันนี้ยาแม่ก็หมดแล้ว ไม่อยู่ช้าไปซื้อยาให้แม่ดีกว่าเนาะ
ไปจ้าไป
เดี๋ยวฟังเพลงแก้ง่วงนะคะ กับน้องกอยใจบรรจงศิลป์ค่ะ
สวัสดีนะคะ